สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ อี พี นี้ยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมทาวน์เฮาส์สามชั้น ในโครงการหมู่บ้านเดอะซิมโฟนี่กันค่ะ ซึ่งโครงการนะคะตั้งอยู่ที่แขวงนวลจันทร์เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นหนึ่งโครงการทำเลดีเลยนะคะ เพราะเดินทางสะดวกอยู่ใกล้กับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ใกล้วงแหวนรอบนอก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ และยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ บิ๊กซีสุขาภิบาลหนึ่งค่ะ และหน้าโครงการนะคะก็อยู่ติดกับโรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะภายในโครงการเองค่ะ ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ กล้อง CCTV เข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านในโครงการค่ะมีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการกันนะคะ ในส่วนของตัวบ้านจะเป็นยังไงนั้น คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับบ้านเลขที่ หนึ่งแปดเก้าทับสามแปด นะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เนื้อที่ ยี่สิบจุดห้า ตารางวาค่ะ บริเวณด้านหน้ามีการต่อเติมหลังคาลานจอดรถแล้ว และสามารถจอดรถได้ หนึ่ง คัน พร้อมกับพื้นที่ทำเป็นมุมซักล้างตากผ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ จะพบกับห้องโถงขนาดกว้างลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งพื้นที่เป็นห้องต่างๆได้นะคะ และบริเวณแรกนะคะ เป็นมุมห้องนั่งเล่นและก็ห้องรับแขกค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ไว้บางส่วนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถเพิ่มเติมโซฟา โต๊ะกลาง แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาได้เลยค่ะ ลึกเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะสำหรับพื้นที่นี้ค่ะ เรามีเฟอร์นิเจอร์ไว้บางส่วนแล้วเช่นกันค่ะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหาร และก็ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่าน เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ในแบบที่คุณชื่นชอบได้นะคะ กับพื้นที่กว้างๆเดินแบบสบายๆเลยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เราได้มีการต่อเติมพื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราได้มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้แล้วบางส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของ แล้วก็เตาค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้พื้นที่นี้นะคะสำหรับใช้เป็นห้องครัวได้แบบเต็มรูปแบบเลยละค่ะ และยังสามารถแบ่งพื้นที่ไว้เป็นมุมซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ ไปดูกันต่อที่ชั้นสองตามมาเลยค่ะ เดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะ มีทั้งหมดเนี่ยสองห้องนอนด้วยกันนะคะ และมีทางเดินขนาดกว้าง คุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมกับตู้โชว์ของสะสมต่างๆได้ด้วยค่ะ เข้ามานะคะที่บริเวณห้องแรกจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนห้องนี้มีขนาดกว้างมากๆเลยทีเดียว คุณผู้ชมสามารถเพิ่มนะคะเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตนะคะ king size เข้ามาได้เลยค่ะ และตัวห้องเองมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้แล้วบางส่วน ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางทีวี เคาน์เตอร์นะคะสำหรับนะคะโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ไปจนถึงนะคะภายในห้องเนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวและสุขภัณฑ์ครบครันเลยละค่ะ ห้องนอนที่สองค่ะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดกว้างนะคะพอสมควรใกล้เคียงกันเลยแหละค่ะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ หก ฟุต king size ได้ และภายในห้องค่ะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้แล้วบางส่วนนะคะ อาทิเช่น ชั้นวางทีวีนะคะและก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ รวมถึงในห้องเองมีห้องน้ำในตัวค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ชั้นสามตามมาเลยค่ะ บริเวณชั้นสามค่ะ มีพื้นที่เดินขนาดใหญ่นะคะ สามารถที่จะใช้เป็นมุมนั่งเล่นกับการตั้งโซฟาได้เลยแหละค่ะ และสำหรับห้องนอนที่พามาชมห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุต King Size พร้อมกับภายในห้องยังมีการ built-in นะคะเฟอร์นิเจอร์ไว้แล้วบางส่วนค่ะ สามารถใช้เป็นนะคะโต๊ะทำงาน หรือว่าชั้นวางทีวี แล้วก็มีตู้เก็บของในตัวด้วย รวมถึงมีหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่ที่เปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ภายในห้อง Master Bedroom ค่ะ มีการ built in นะคะ Walk in Closet ค่ะ เป็นห้องขนาดใหญ่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนะคะตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง อ่างล้างมือค่ะ รวมไปจนถึงนะคะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยล่ะค่ะ และบริเวณชั้นสามค่ะมีการต่อเติมเพิ่มกับการกั้นแยกนะคะ อีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งภายในบริเวณห้องนะคะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิก ห้องนอนสำหรับเด็กๆ หรือจะเป็นห้องทำงาน ห้องออกกำลังกาย รวมไปจนถึงนะคะสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะซิมโฟนี่ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามแฟชั่นไอส์แลนด์ ขับตรงไป สองจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนวมินทร์ ขับตรงไปแล้วกลับรถ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ขับตามทางไปอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ หรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหาเราได้ทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้าน เลขหนึ่งช่องทางค่ะที่คุณสามารถเข้าชมและเลือกทรัพย์ทำเลดี ผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านๆแอปที่เราได้รวบรวมบ้านเดี่ยวทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่า มาไว้กว่า สองพัน รายการ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีบริการยื่นขอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันนะคะ ไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตอย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้วขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ